อยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหน เพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกัน ไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ เสียงเพลงจากใจฉันจะกล่อมใจ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเขาย้อยนิวส์นะคะ ประจำวันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 วันนี้พบกับดิฉัน นางนานาพัฒน์สันประเสริฐ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นรายการกันด้วยคลิปจากผู้ติดเชื้อที่กำลังรักษาตนอยู่ในโรงพยาบาลสนาม โพสต์ขอบคุณการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ที่ทำงานอย่างหนักเพื่อดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 อย่างแข็งขันนะคะ สำหรับพวกเรานะคะสามารถแสดงความขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขได้ ด้วยการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ทั้งการเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดและหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสถานที่มีผู้คนหนาแน่นนะคะ รวมถึงการใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หรือขณะขับรถค่ะ โดยปัจจุบันมีพื้นที่ 54 จังหวัดนะคะ ที่ออกประกาศบทลงโทษ กรณีที่ไม่สวมใส่หน้ากากออกจากบ้าน หรืออยู่ในที่สาธารณะ ซึ่งรวมถึงจังหวัดเพชรบุรีของเราด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ประเดิมการเสียค่าปรับโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เนื่องจากไม่สวมหน้ากากระหว่างประชุมที่เกี่ยวกับการจัดหาและการกระจายวัคซีนนะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้สั่งปรับท่านนายกจำนวน 6,000 บาท เนื่องจากเป็นการกระทำผิดครั้งแรก สำหรับผู้ที่สวมหน้ากากตลอดเวลาที่ออกจากบ้าน หรืออยู่ใน ที่สาธารณะมีโทษปรับตามพรบโรคติดต่อพ.ศ. 2558 โดยปรับไม่เกิน 20,000 บาท โดยแบ่งค่าปรับออกเป็นครั้งที่ 1 จำนวน 6,000 บาท ครั้งที่ 2 จำนวน 12,000 บาท และครั้งที่ 3 เป็นต้นไปจำนวน 20,000 บาท ซึ่งหลายคนนะคะสงสัยว่าทำไมทำอย่างไรถึงจะไม่ถูกปรับ วันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันนะคะ โดยเราทุกคนต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาขณะอยู่นอกบ้าน แม้ว่าจะอยู่คนเดียว สวมหน้ากากทุกครั้งที่อยู่ในรถยนต์เมื่อมีมากกว่า1คน ผู้ประกาศข่าว หรือผู้จัดรายการทีมข่าว ทีมงานทุกฝ่ายต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา ส่วนกรณีเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า2 ขวบ อนุโลมไม่ต้องสวมหน้ากาก แต่ควรหลีกเลี่ยงพาเด็กออกนอกบ้าน เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อ ส่วนกรณีใส่หน้ากากไว้ใต้คางนั้น ก็อาจจะเข้าข่ายมีความผิดตามพรบฉบับนี้เช่นกันค่ะ ดังนั้น เพื่อลดความเสี่ยงในการรับเชื้อไวรัส รวมถึงการไม่อยากเสียค่าปรับนะคะ ขอให้เราทุกคนสวมใส่หน้ากากให้ถูกต้องนะคะ นอกจากการใส่หน้ากากให้ถูกต้องเพื่อไม่ต้องเสียค่าปรับแล้ว วันนี้รายการของเรา มีวิธีการสวมใส่หน้ากากที่ถูกต้อง ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันโรคมาฝาก โดยคุณหมอเจี๊ยบรัตนานะคะ ได้อัดวิดีโอคลิปสอนแบบง่ายๆ เชิญรับชมค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะนี่เราต้องมีหน้ากากอนามัยก่อนนะคะอันนี้คือด้านนอกเนาะสีเข้มอันนี้คือด้านในนะคะเริ่มต้นมาพับปุ๊บพับครึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มผูกปมที่หูทั้งสองข้างผูกปมนะคะง่ายๆนี่ ม้วนปุ๊บ นี่แล้วก็หยิบ ธรรมดาแต่ตรงนี้นะคะสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องเอาปมเนี้ยให้ชิดกับหน้ากากอนามัยให้มากที่สุด หลังจากที่เราได้ปมทั้งสองข้างแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะนั่นก็คือเอามา ขึ้นรูปให้เหมาะกับหน้าเรานะคะเพราะว่าตรงหน้ากากอนามัยตรงนี้จะมีแถบอลูมิเนียมอยู่นะคะแล้วก็มากด อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่2เห็นไหมคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะง่ายๆอันนี้คือด้านนอกใช่ไหมอันนี้ด้านในเราจะเอามุมตรงเนี้ย ทั้งสองข้าง พลิกกลับเข้ามาด้านในแค่นี้เองดันเข้ามาปุ๊บ ดันแล้ว ถัดมาค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือจับจีบให้เรียบร้อยนี่เห็นไหมคะหน้ากากอนามัยจะมีจีบอยู่เนาะเราก็พยายามจับจีบค่ะอันนี้ก็ให้อยู่ได้ที่3จีบ ทั้งสองข้าง เราก็จัดให้มันเรียบร้อย มานี่3จีบ จับจีบเรียบร้อยแล้วก็จัดทรง อันนี้คือเสร็จแล้วแล้วก็มาสวม จับไว้นะคะเดี๋ยวจีบหลุดแล้วก็มาคล้องที่หู ของเรา
ค่ะทำตามกันได้ง่ายๆใช่ไหมคะ นอกจากคุณหมอเจี๊ยบบอก การทำหน้ากากแบบกระทงเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคต่างๆ จาก 38% เป็น 60% ซึ่งมีวารสารการแพทย์ยืนยันว่าหน้ากากแบบกระทงเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อเพิ่มจริงๆ ทุกท่านสามารถลองไปทำกันได้ง่ายๆนะคะ หากใครทำแล้วสามารถส่งภาพมาให้เราชมได้นะคะ ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลเขาย้อยนั้น พบผู้ติดเชื้อที่เป็นพนักงานกองสวัสดิการสังคมจำนวน1ราย และเข้ารับการรักษาแล้วตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา ณ โรงพยาบาลเขาย้อย ซึ่งปัจจุบันได้ย้ายตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามในพื้นที่ของอำเภอท่ายาง เนื่องจากไม่มีอาการ ขณะที่เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมอีก 5 ราย ได้หาตรวจเชื้อครั้งที่ 1 ผลออกมาเป็นลบทั้งหมด โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการกักตัว 14 วัน จึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่าน งดหรือหลีกเลี่ยงการเดินทางมายังสำนักงานเทศบาล หากไม่มีเหตุจำเป็น โดยสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่ 562061 ขณะที่มีการจัดมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ของตลาดนั้น เทศบาลตำบลเขาย้อยร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเขาย้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร บริเวณสี่แยกวัดยาง และบริเวณถนนสุวรรณดำริ ซึ่งส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มีเพียงบางรายที่ไม่ให้ความร่วมมือ ซึ่งหลังจากนี้จะมีหนังสือแจ้งเตือนไปแก่ผู้ค้าต่อไป จึงขอความร่วมมือให้ทุกท่านให้ความร่วมมือในการปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด เพื่อลดจำนวนของผู้ติดเชื้อในพื้นที่ ส่วนกรณีนักศึกษาที่เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อมาฝึกงานกับบริษัทแคลคอมนั้น วันนี้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม ได้ลงพื้นที่แจ้งให้กักตัว 14 วัน พร้อมทั้งประสานให้เจ้าหน้าที่อสม.ในพื้นที่เฝ้าระวัง รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาระหว่างการกักตัว ในนามของเทศบาลตำบลเขาย้อย ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อสม.รวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี พักจากเรื่องโควิด -19 นะคะ มาติดตามผลการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาย้อย และนายกเทศมนตรี โดยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ออกประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาย้อยจำนวน 12 คนได้แก่ เขตเลือกตั้งที่ 1 ประกอบด้วย 1. นายไพศาลเอี่ยมสะอาด 2. นายจีรพงษ์รัตน์เรืองมณีโรจน์ 3. นายประสิทธิ์กระต่ายทอง 4. นายมนเทียนสอนพราม 5. นายอุทิศเปลี่ยนอารมณ์ 6. นายธานีบุตรดา ส่วนเขตเลือกตั้งที่ 2 ได้แก่ 1. นายเนติสิริชัย 2. นายนิรุตยอดขัน 3. นางทูลเคี้ยมพันธ์ 4. นายถาวรยืนเยี่ยม 5. นายวสันต์เรืองน้อย 6. นายชะแล่มไกรพันธ์ ส่วนผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย ได้แก่นางออนอนงศิริชัย ปิดท้ายกันที่ช่วงคำร้องบอกเหตุ เริ่มกันที่การปฏิบัติหน้าที่ในการปรับภูมิทัศน์รอบบริเวณพื้นที่ของเทศบาลตำบลเขาย้อย โดยวันนี้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองช่าง ลงพื้นที่ตัดต้นไม้และกิ่งไม้ที่ยื่นออกมา บนถนนบริเวณซอยสระว่ายน้ำหมู่ 5 ตำบลเขาย้อย เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ต่อกันที่เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการปรับภูมิทัศน์บริเวณถนนโรงสีโพแก้ว และบริเวณถนนสุวรรณวิถีจากบ้านน้อยจนถึงสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดท้ายกันที่เจ้าหน้าที่กองช่าง เปลี่ยนฝาท่อบริเวณตำบลบางเค็มเนื่องจาก ของเดิมเกิดสนิมและเสี่ยงต่อการชำรุด และทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่นำมาเสนอให้พี่น้องประชาชนรับทราบกันนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโรคโควิดอย่างเคร่งครัด เพื่อลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ และที่สำคัญลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อของคนที่เรารัก ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลตำบลเขาย้อยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ